ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันกดไลค์กดติดตามแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและขอให้สนุกกับการรับชมคลิปขอบคุณครับ หากเรื่องนี้กระทบถึงบุคคล หรือดวงวิญญาณใด ทางทีมงานกราบขออภัยและขอขมากรรมไว้ณที่นี้ และนี่คือรายการ หลอนก่อนเล่า ชายและหญิงต่างวัยสองคนได้นั่งสนทนากันในความมืดมีแค่เพียงแสงจากกองไฟเท่านั้นที่พอให้เห็นหน้ากันได้บ้าง ใกล้จะถึงแล้วแม่อดทนหน่อยนะ ไม่เป็นไรหรอกข้ายังไหว ก็ข้าบอกแล้วให้รอที่บ้านอยากมาด้วยก็ตามใจละ ชายสูงอายุที่คุยกับหญิงสูงอายุกว่าเหมือนกับว่ารีบร้อนพากันไปที่ไหนคงไม่ใช่ไปรอรับเบี้ยเลี้ยงคนชราแน่และคำตอบที่ได้นั่นก็คือการรีบร้อนมาที่วัดก่อนที่จะได้ก้มลงกราบต่อหน้าพระมาจากไหนกันเหรอโยมท่าทางไม่ใช่คนแถวนี้นี่กับผมมีเรื่องด่วนขอรับพระคุณเจ้าในขณะที่พูดสายตาของพระอาจารย์สมใจก็ได้เหลือบไปมองหญิงชราแต่ทว่าหญิงคนนั้นกลับหลบเลี่ยงสายตาไม่ยอมที่จะมองหน้ากันและทันใดนั้นเองชายแปลกหน้าก็ได้พูดออกมาว่ากระผมมีเรื่องด่วนขอรับพระคุณเจ้าบังเอิญว่าผ่านไปเห็นพระพุทธรูปอยู่ในป่าก็เลยมาแจ้งข่าวให้ท่านนี่แหละถ้าอย่างนั้นผมขอฝากหลวงตาสมหมายไปไปมามาที่วัดด้วยนะขอรับไอ้ขวดเอ้ยช่วยไปตามกลุ่มสามสมให้อาตมาด้วยยังไงก็ต้องใช้แรงกันละนะในขณะที่ไอ้ขวดก็ได้เหลียวไปมองที่ยายแก่คนนั้นและเหมือนว่ายายก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีด้วยหันมายิ้มให้กับไอ้ขวดแต่ทว่ารอยยิ้มนั้นแฝงไว้ด้วยอะไรบางอย่างทำให้ไอ้ขวดนั้นกลัวแล้วก็รีบตอบรับพระอาจารย์ไป ขอรับพระอาจารย์กับผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ล่ะพูดจบมันก็ออกตัวด้วยเกียร์สองโดยที่ไม่กล้าหันกลับมามองที่ยายคนนั้น วิ่งมาได้สักพักไอ้หนุ่มพลังหมาก็ได้หมดแรงเฮ้ยเอ็งเป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยขวดเอ้ยวิ่งหน้าตาตื่นมาเลยฮะมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าก็หลวงพี่ใช้ข้ามาตามพวกน้านี่แหละบอกว่าจะให้ไปช่วยยกพระหรือว่าอะไรนี่แหละเออบอกพระอาจารย์ด้วยนะเดี๋ยวพวกข้าไปไอ้สมตุ๋ยเอ็งไปตามไอ้สมหน้าส่วนเดี๋ยวข้าจะไปเตรียมของก่อนว่าแล้วต่างก็แยกย้ายไปคนละทิศละทางส่วนอีกด้านก็เหมือนว่าจะหมดธุระเรียบร้อยกับผมนมัสการลาก่อนนะครับสิ้นเสียงของโยมแปลกหน้าทั้งสองพระอาจารย์สมใจก็ได้แต่หันไปมอง ไม่นานนักคณะสำรวจพระพุทธรูปก็ได้มาถึงที่หมายในขณะที่ทั้งหมดก็ได้ก้มไปกราบต่อหน้าพระเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแต่ทว่าไอ้สมหน้าก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างพี่สมถึกจะออกรบใช่ไหมลูกพี่เออเอ็งนี่ไม่รู้อะไรเข้าเถื่อนอย่าลืมพระโบราณเขาว่าไว้ฉุกเฉินขึ้นมาเอาไว้ตัดหญ้าตัดขาก็ได้นะเว้ยเฮ้ยไอ้สมหน้าใช่เลยลูกพี่มีเหตุผลแฮ่ข้าก็นึกว่าลูกพี่อยากเป็นพระเอกยี่เกนะสิและขณะที่พูดหยอกล้อกันอยู่นั้นเศษหญ้าเศษคาที่ว่าก็ได้ร่วงลงมาจากต้นไม้ลูกพี่รังนกหล่นใส่หัวสงสัยจะโชคดีเออนั่นนะสิคงคล้ายกับพระเอกยี่เกที่เองว่านั่นละเอาละทุกคนเลิกงามยามดีแล้วออกเดินทางกันได้และคณะสำรวจเก็บกู้พระพุทธรูปก็ได้ออกเดินทางในขณะที่หลวงตาสมหมายจำเป็นที่จะต้องเฝ้าวัด ทางนี้เลยพระคุณเจ้าว่าแต่โยมผู้หญิงไปไหนแล้วหรือเห็นบอกกับผมว่าหิวว่าจะไปรอกินอาหารที่บ้านทางนี้นะพระคุณเจ้ากับผมขอไปก่อนละเจริญพรโยมโอ้ยอยู่ดีๆก็มีลมพายุมายังไงล่ะเนี่ยนั่นน่ะสิลูกพี่เหมือนกับหนังกลางแปลงเลยตอนที่ผีมันจะออกมาน่ะเออเอ็งนี่ก็เข้าใจพูดสร้างบรรยากาศนะไอ้สมนาเอาละโยมเข้าไปด้านในกันเถอะว่าแล้วทั้งหมดก็ได้เดินเข้าไปตามที่พระอาจารย์สมใจได้บอกเอาไว้และพอเดินมาได้สักพักก็ต้องหยุดเดินเอาละพักเหนื่อยตรงนี้ก่อนนะโอ้ยอยู่อีกไกลไหมเนี่ยพระอาจารย์แข้งขาเรือไม่ไหวแล้วแหมพี่สมถึกแค่นี้ก็ทำเป็นไม่ไหวข้าว่าหิวน้ำหมักละสิท่าโอ้ยไอ้สมนาพูดให้ข้าน้ำลายไหลอยู่ต่อหน้าพระหน้าเจ้าก็ยังมาพูดเรื่องเหล้าเรื่องยาเอ็งรีบไปกับข้าไปถากถางทางให้พระอาจารย์เดี๋ยวนี้เลยว่าแล้วทั้งสองก็ได้เดินไปสำรวจเส้นทางโอ้ยนี่ละโว้ยที่เขาบอกว่ามีไว้ดีกว่าไม่มีพูดจบพี่สมถึกก็ได้นำดาบทื่อๆตัดเอาเถาวัลย์เข้าให้ข้านึกว่าจะตัดไม่เข้าซะแล้วลูกพี่ต้องไปบอกพระอาจารย์แล้วว่ามีช่องทางตรงนี้ไม่ต้องบอกหรอกมั้งโยมเออเอ็งนี่ก็เล่นไม่จบไม่สิ้นนะมุกเนี่ยมาตามเข้ามาสำรวจทางกันก่อนเร็วว่าแล้วพี่สมถึกกับไอ้สมหน้าก็ได้เดินไปสำรวจเส้นทางแต่แล้วสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั่นก็คือโครงกระดูกว่าแต่มันกระดูกอะไรวะเนี่ยนั่นน่ะสิลูกพี่ข้าว่าถ้าไม่ใช่ฮิปโปก็คาบิบาร่านั่นแหละโอ้ยข้าละปวดหัวกับเอ็งจริงๆไอ้สมหน้าอะไรวะไอ้คาบุคาบิอะไรนั่นน่ะก็หนูยักษ์ไงลูกพี่ เออรีบไปบอกพระอาจารย์กันก่อนเร็วในขณะที่ทั้งสองรีบกลับไปแจ้งข่าวให้กับพระอาจารย์สมใจเกเรวโรผู้ที่โผล่มาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือยายเฒ่าคนแปลกหน้าที่ได้ส่งรอยยิ้มให้กับไอ้ขวดก่อนหน้านี้ได้เวลาอาหารเย็นแล้ว และเมื่อไปแจ้งข่าวให้กับพระอาจารย์สมใจท่านก็บอกให้หยุดพักในขณะที่ทั้งสามหนุ่มก็ได้สนทนากันเสียดายไม่ได้เอาน้ำหมักมาด้วยนะลูกพี่โอ้ยไอ้สมหน้าเอ็งนี่ก็ไม่ลดลาวาศอกเลยนะข้ายิ่งอยากอยู่ข้าว่าใช้โอกาสนี้เก็บสมุนไพรไปดองก็ดีนะลูกพี่เออไอ้สมตุ๋ยความคิดเอ็งเข้าท่าดีว่ะเฮ้ยในขณะที่พระอาจารย์สมใจก็ได้นั่งสงบนิ่งแต่แล้วบางสิ่งก็ได้คลืบคลานออกมาจากที่ซ่อนเอ็งได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าวะไอ้สมหน้าข้าว่ามันเสียงหนูยักษ์นะลูกพี่ในขณะที่เสียงประหลาดนั้นดังใกล้เข้ามาพระอาจารย์สมใจจึงได้พูดออกมาว่าโยมสมถึกส่งดาบให้อาตมาเดี๋ยวนี้พระอาจารย์จะเอาไปปลงผมหรือขอรับเมื่อดาบทื่อๆอยู่ในมือของพระอาจารย์แล้วท่านก็ได้เริ่มสวดและก็เป็นเวลาเดียวกับเจ้าของเสียงได้โผล่ออกมาแต่ข้าว่ามันสายไปแล้วล่ะมาเป็นอาหารของข้าซะดีๆแต่อาตมาว่าไม่สายเลยสักนิดนะโยมแค่ต้องลับให้มันคมก็แค่นั้นสิ้นเสียงคำพูดของพระอาจารย์สมใจไอ้สมหน้าก็ได้พูดออกมาว่าคำพูดอาจารย์ทำไมมันคุ้นๆจังวะอย่างกับหนังจีนกำลังภายในไม่มีหรอกกำลังภายในมีแต่ข้าจะกินเครื่องในพวกเองให้หมดนั่นแหละ โอ้ยพูดจาไม่เป็นมงคลเลยนะกระเพาะข้าเก็บไว้ใส่น้ำหมักได้เท่านั้นละโว้ย และผีใหญ่เฒ่าก็ได้กระโดดลงมาจากที่สูงแต่เหมือนว่าจะสปริงข้อเท้ามากไปหน่อยทำให้สูงกว่าที่คิดจนมีเวลาให้พี่สมถึกได้พูดออกมาว่าเอ้ยข่าวนี้ละโว้ยเอ็งจะได้เห็นพระเอกยี่เกตัวจริงเหรอจัดการมันเลยลูกพี่เดี๋ยวพวกข้าเป็นกำลังใจให้นะเมื่อผีปอบผู้หิวกระหายได้ล่วงลงมาจากฟ้าก็เป็นเวลาเดียวกับพี่สมถึกได้ตวัดดาบไปด้านหน้าจนร่างของผีปอบเฒ่าได้กระเด็นลงไปนอนกับพื้นมันตายหรือยังลูกพี่ข้าว่าน่าจะตายแล้วเนาะแต่สิ่งที่คิดกับความเป็นจริงกับไม่เหมือนกันผีปอบยายเฒ่าได้ลุกขึ้นมาเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนที่มันจะได้กระโจนใส่พี่สมถึกอีกครั้งและพี่สมถึกก็ได้เตรียมการต้อนรับโดยการวิ่งฟันด้วยท่าไม้ตายและก่อนที่จะได้รู้ผลผีปอบเฒ่าก็ได้พูดออกมาว่าดาบทื่อๆแค่นี้คิดว่าจะมาฟันข้าเหรอแต่พระอาจารย์สมใจก็ได้พูดออกมาว่าแก่แล้วไม่มีใครอยากฟันหรอกของอย่างนี้ก็มีแต่ทุบทิ้งเท่านั้นละโยมพูดจบร่างของพี่ปอบเฒ่าก็ได้แหลกออกมาเป็นเสียงส่วนพี่สมถึกก็ยังงงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่โอ้ยเมื่อกี้เขาว่าข้าฝันว่าวนะร่างของพี่ปอบใหญ่เฒ่าที่ถูกแยกเป็นสองส่วนกองอยู่กับพื้นก่อนที่มันจะลุกไหม้ติดไฟเหมือนกับราดน้ำมันนี่แหละพี่สมถึกเสาหลักของกลุ่มสามสมหลักในขณะที่พี่สมถึกก็ได้ก้มลงไปมองก้อนหินพร้อมกับนึกในใจว่าหวังว่ามันคงไม่เห็นตอนที่ข้าสะดุดก้อนหินล่ะเนาะอาตมาว่าพวกเราต้องรีบไปเดี๋ยวนี้เลยนะโยมยังไงก็ช่วยกันดับไฟก่อนนะเดี๋ยวไฟมันจะไหม้ป่าเอา นี่แน่โผล่มาให้ข้าตกใจกลัวกระทืบให้ตาย โอ้ยไอ้สมนาไปกันได้เลย อ้าวไปกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยรอข้าด้วย และพระอาจารย์สมใจก็ได้พากลุ่มสามสมเดินมุ่งหน้าเข้าป่าไป ว่าแต่พระอาจารย์รู้อยู่แล้วใช่ไหมขอรับ อาตมารู้แค่บางส่วนแค่นั้นละโยมสมถึกแต่ที่ไม่รู้ก็คือว่ามีมากอีกแค่ไหนนะโยมและเมื่อควันไฟจากเถ้ากระดูกของผีปอบเฒ่านั้นได้สลายไปผู้ที่เข้ามาใหม่ก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากญาติฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดของผีปอบเฒ่าและเส้นทางการเดินเข้าป่าของพระอาจารย์สมใจเกเรวโรและคณะสามสมก็คงต้องมีอันตรายรออยู่เป็นแน่แท้คงถึงเวลาให้พระอาจารย์เข้าไปแก้ไขต่อไป รอข้าด้วยอาจารย์คราวหน้าเสกของให้ข้าบ้างนะข้าอยากเป็นพระเอก และสำหรับวันนี้ผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีเวลาสามทุ่มโดยประมาณขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชม สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ